เดี๋ยวมาดูควันขาวๆนี่เกิดจากอะไรครับ เฮ้ยเหยียบให้ดูควันขาวหน่อย เหยียบหน่อยสิ <laughs> โชว์ควันขาวครับ โอ้ยฝนจะมาแล้ว ฝนเริ่มมาอีกแล้วครับ เนี่ย ใครรู้บ้างว่าเกิดจากอะไรครับควันขาวๆเนี่ย เหยียบเลยดิเหยียบเลยดิ เหมือนรถไม่มีแรง อ่ะถอยไป <laughs> เดี๋ยวมาดูตอนเขาออกตัวนะ ควันเขาจะขาวมาก หรือว่าแหวนไปแล้วหรืออะไร สักอย่าง โอ้ ขับเร็วมากนะนายจร๊ยอ่ะ ขับคันไหนก็เร็วคันไหนก็เร็วครับ <laughs> ขนาดคุณปู่อ่ะยังขับเร็วอ่ะ ไม่รู้เขาเอาเทคนิคมาจากไหนอ่ะ แต่ตัวนี้ขาด ขาดอะไรไปบางอย่าง มันดังเอสเอส โอ้ พุงกีเล็กไป มันเลยช้าส่วนเจ้าฟันปีศาจสายแตกครับ เกือบเต็มแล้วเดี๋ยวมาดู ฝั่งทางนี้ครับ ควันค่อนข้างจะขาว ไป ดูดูดูควันเขานะ ว้ายโอ้ย ไป หนีหนีหนี หนีไม่ทัน หนีหนีหนีแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้เด็กน้อยก็เยอะเว้ย มาทีไรก็เปื้อนกลับบ้านทุกทีครับ เดี๋ยวเราขอหยุดพักถ่ายทำก่อน สักสองสามวันครับ ไปไปไป